วันนี้ขึ้นหัวข้อไว้ นะว่าที่อยู่ต่อเนี่ยอยู่เพื่อแก้ปัญหาหรืออยู่เพื่อรักษาอำนาจ ผมเห็นนะครับว่า วันนี้นะครับมีม็อบ สีเหลืองออกมาโวยวายว่าถูกทอดทิ้งมีรัฐมนตรีบางคนนะครับ ที่ใส่ร้ายม็อบหาว่าม็อบ ขับรถน้ำฝ่าไปในฝ่าลวดหนามอะไรแบบมันคือมึงเป็นรัฐมนตรีได้ไงวะไอ้เหี้ยนะ โกหกมดเท็จตอแหลนะ ใส่ร้ายประชาชนนะมึงนี่เหี้ยมากกูดูข่าวดูยังไงก็ไม่ใช่นะ รถที่ขับเข้าไปนะมันเป็นรถขนน้ำนะแล้วก็ขับไปเติมน้ำให้ตำรวจนะครับ มันไม่ใช่ว่า เกิดจากม็อบเข้าไปชิงรถแล้วก็ใช้รถขับฝ่าเข้าไปนะใครจะบ้าเข้าไปก็โดนตีนนี่ครับนะฉะนั้นคุณแม่งวุฒิภาวะไม่ได้ว่ะนะนั้นอย่าใส่ร้ายประชาชนมากจนเกินไปนะแล้วก็เห็นมีวันนี้นะมี ใครมาประกาศจัดตั้งกลุ่ม เพื่อจะปกป้องสถาบันนะคือ มึงนี่เหี้ยมาก นะ มึงคิดลองดูนะวันนี้คนไทยนะจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาปกป้องสถาบัน มีกลุ่มเขากำลังเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันอีกกลุ่มหนึ่งนะตั้งกลุ่มขึ้นมาปกป้องคุณกำลังแบ่งคนไทยเป็นสองฝั่งและในการปกป้องคุณคือการไล่ทำร้ายนะ ถ้าคุณจะปกป้องในการโอเคนะ มีคน อาจจะไม่เห็นด้วย นะครับกับ สถาบันในบางเรื่องนะเขาก็พยายามที่จะวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมครับ อันนั้นคือคนที่อยากจะปฏิรูปนะ ส่วนคนที่อยากจะปกป้องนะคุณก็ต้องเอาสิ่งที่คุณเห็นว่า เป็นเรื่องดีของสถาบัน นะครับเอามา เผยแพร่ นะเพื่อจะหักล้าง แต่ไม่ใช่ว่าตั้งกลุ่มเพื่อไล่ทำร้ายคนเห็นต่างนะ อันนี้มันไม่ใช่เรื่อง นะถ้าคุณคิดว่ากลุ่มคนที่เขาเรียกร้องการปฏิรูปเนี่ยเขาทำผิดกฎหมาย มันก็ควรจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ในการที่จะเข้าไปดำเนินการ นะครับ ใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่คุณมาตั้งศาลเตี้ยทำตัวเป็นศาลเตี้ยแล้วไล่จัดการให้ตัวคุณเองนะ ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าโอเคคนที่เรียกร้องพวกม็อบเนี่ยก็ทำผิดกฎหมาย ก็ต้องปล่อยให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาจัดการ เพราะเขามีหน้าที่โดยตรง ใช่ไหม ส่วนคุณอยากจะปกป้องคุณก็พยายาม หา นะครับ เหตุผลมาหักล้าง นะครับ ในสิ่งที่ กลุ่มม็อบเขาเรียกร้อง คุณก็ต้องหาอะไรมาหักล้าง มา เผยแพร่ นะครับเพื่อจะชิงมวลชน นะครับตอนนี้นะครับกลุ่มที่เรียกร้องปฏิรูปนี่เขาพยายามสร้าง นะครับ เขาพยายามจะสร้างแล้วก็ชิงมวลชน เขาพยายามจะนำเสนอ นะครับในสิ่งที่เขาเรียกร้อง เพื่อที่จะชิงมวลชน คุณก็ต้องชิงมวลชนกลับ แต่ไม่ใช่ ตั้งกลุ่มไล่ทำร้ายนะครับนะ ใช่ไหมครับมันไม่ใช่เรื่อง วันนี้นะที่ผมขึ้นหัวข้อไว้นี้เพราะว่า ผมไม่เข้าใจนะวันนี้บ้านเมืองแม่งวุ่นวายนะ ปัญหาเด็กออกมาชุมนุมประท้วง นะครับแล้วก็เรียกร้อง ปัญหานี้แก้ง่ายอย่างเดียวคือ แค่รัฐบาลทำตาม สิ่งที่ประชาชนเรียกร้องจบเลย บ้านเมืองก็จบสงบกลับสู่แล้วคุณจะหวงไว้ทำไมอำนาจนะครับ แก้ก็แก้ไม่ได้ นะครับอยู่มาตั้ง7 ปี ใช่ไหมครับ คุณบริหารแผ่นดินมา7 ปีแล้วอ่ะคุณทำให้ประชาชนรักไม่ได้ไอ้เหี้ยพอเถอะ จะอยู่ทำเหี้ยอะไร นะครับกูยังไม่เห็นประโยชน์ของการที่ตื้อเลยนะผมเลยบอกว่าเฮ้ยวันนี้นะขึ้นหัวข้อเนี่ยไอ้ที่อยู่เนี่ยอยู่เพื่อแก้ปัญหา หรืออยู่เพื่อรักษาอำนาจ ถามใจตัวคุณเองว่าคุณจะอยู่เพื่อจะแก้ปัญหาประชาชน หรือคุณจะอยู่เพียงแค่ต้องการรักษาอำนาจ แล้วถ้าคุณบอกว่าคุณอยู่เพื่อแก้ปัญหา มีปัญหาอะไรที่คุณแก้ได้แล้วบ้างหรือว่าคุณกลายเป็นตัวปัญหาเองวันนี้ประเทศกำลังวุ่นวายเพราะคุณคือตัวปัญหาดังนั้นคุณไม่ต้องคิดจะแก้ปัญหาการถ้าคุณคิดจะอยู่เพื่อแก้ปัญหานะครับถ้าคุณอยู่เพื่อแก้ปัญหาผมว่าคุณลาออกแก้ปัญหาได้ ดีกว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกว่า ได้ผลกว่า ใช่ไหมครับเพราะวันนี้ก็รู้อยู่ว่าวันนี้ที่บ้านเมืองวุ่นวายคนออกมาประชุมนุมไปด้วยเพราะคุณคนเดียว แล้วคุณจะทำให้อะไรครับเบื้องบนเนี่ย เจอหางเลขไปด้วยครับ ใช่ไหม เนี่ย ถ้าคุณยอมเนี่ย เด็กก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะออกมาชุมนุมแล้วจบแล้วแต่ไม่ยอมแก้รัฐธรรมนูญ ยุบสภาลาออกจบแล้ว ไม่มีเงื่อนไขให้เด็กๆทำอะไรต่อแล้วนะ เจ็บเป็นของคุณไม่ออกไงครับคุณบึนคุณดื้อดึงอยู่เนี่ย มันก็เลยชัดเจนว่าคุณพยายามจะรักษาอำนาจแล้ววันนี้ผมเห็นนะบ้านเมืองกำลังวุ่นวายเพราะอะไร มีการ ตั้งกองกำลัง นะมาไล่ทุบตีมาไล่ทำร้ายคนที่อยู่ตรงข้ามรัฐบาล ประเทศเราแม่งเลยตอนนี้เลยวุ่นวายไปใหญ่เลยยิ่งยิ่งวุ่นวายนะ คุณจะรอจนนั่นเกิดสงครามกลางเมืองไงวะ นะ ประชาชนจะแบ่งข้างรบกันแล้ว แค่คุณยอมหยุดเสียสละจบเลยนะคุณอย่านั่นนี่ครับว่าคุณอยู่มาแล้ว7 ปีอย่าลืม คุณอยู่มา7 ปีนะทำให้ประชาชนรักไม่ได้เนี่ย คุณควรจะตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูนะ ใช่ไหมครับทำไมจะต้องให้บ้านเมืองวุ่นวายนะที่คุณสามารถแก้ปัญหาได้ผมเห็นนะ รัฐมนตรีเกาหลีนะ ภรรยานะครับ ถูก ข้อหาว่ารับสินบนนะคิดเป็นเงิน 20,000 บาทนะภรรยานะของรัฐมนตรีนะโดนข้อกล่าวหาว่ารับสินบนนะ เป็นมูลค่าเพียงแค่ 20,000 บาทนะแกถึงขนาดโดดหน้าผาตายเลยนะครับ ประชาชน ทั้งประเทศเห็นด้วยใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว คนมันจะไม่ได้เห็นพ้องกันทั้งคนแต่ว่า วันนี้นะครับการที่จะมีคนออกมาบนถนนเป็นแสนๆคนนะมันย่อมไม่ใช่เหตุการณ์ปกตินะครับนะ คุณว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มีประชาชนออกมากันเป็นแสนๆคนทุกครั้งที่มีการรวมตัวคนกันแน่นไปหมดคุณว่ามันง่ายไหมมันเป็นเรื่องปกติไหมถ้าคุณจะบอกว่าเอ้ยมีคน พวกผมเป็นคนกลุ่มน้อยคนส่วนใหญ่ยังเชียร์บิ๊กตู่คุณก็ชวนคนมาเดียวมาแสดงพลังว่าเราสนับสนุนให้บิ๊กตู่อยู่ต่อชัดเจน ถ้ามีคนออกมาเยอะกว่า มันก็คือความชอบธรรมว่าเฮ้ยพวกมึงคนส่วนน้อย แต่วันนี้คนที่ออกมาเชียร์บิ๊กตู่มันหลอมแหลมหลอมแหลม ต้องไปเกณฑ์มาเอาใส่รถขนขยะมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็มาทิ้งไว้เนี่ยต้องเดือดร้อนต้องหารถส่งกลับบ้านเนี่ยนะครับ11 คันรถเนี่ยจริงไหม งั้นคุณอย่ามาบอกว่ามันคนส่วนใหญ่คนส่วนน้อยครับคนที่ลุกออกมาได้ขนาดนี้นะ ในขณะไอ้ฝั่งเชียร์แม่งต้องเกณฑ์มาใช่ไหมมันก็ชัดเจนแล้วว่าคนที่ออกมาเองเป็นแสนๆ นะครับฝั่งที่ต่อต้านเนี่ยเป็นแสนไอ้ฝั่งที่มาเชียร์นี่คือจ้างมา ขนมาเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้าโอ้โหวันหนึ่งคนออกมาเฮ้ยไม่ได้บิ๊กตู่ต้องอยู่บริหารประเทศต่อนะครับผมว่าถ้ามีเยอะขนาดนั้นนะครับ พวกที่ออกมาต่อต้านก็ต้องยอมแพ้ ผมเชื่อนะเด็กพวกนี้ที่กำลังเรียกร้องอยู่ตอนนี้นะ แต่ถ้ามีคนออกมาเยอะมากขนาดมากกว่าพวกเขานะครับ แล้วก็ยืนยันว่าแบบนี้ดีแล้วเนี่ยผมว่าเด็กๆก็กลับบ้านนอนก็โอเคก็คิดว่าโอเคนะในเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเนี่ย พวกเขาก็กลับบ้านไปเรียนหนังสือ เพราะว่า คนส่วนใหญ่ต้องการให้เป็นแบบนี้ แต่วันนี้มีคนเห็นด้วยกับเขาเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันเขาถึงเดินหน้าต่อไงครับแต่ถ้ามีคนไม่เห็นด้วยเขาเนี่ยครับ พวกเขาก็ไปเรียนหนังสือแล้ว ว้ายคุณมาร์คตาขาวโอ้ย นะครับความกล้านะครับ ไม่ได้แข่งกันลุยไฟนะน้องนะ นะครับ คนที่กล้า ในเรื่องบ้าๆนะครับมันอาจจะไม่ใช่ความกล้านะครับมันคือความโง่ นะ เข้าใจไหม ความกล้าหาญไม่ได้วัดว่าใครกล้ากระโดดลง เหว ไม่ได้วัดกันที่ใครกล้าโดดลงเข้ากองไฟนะครับกูไม่เอาด้วยคนหรอกครับมึงกล้าไปคนเดียวแต่กูยอมเป็นคนขี้ขลาด แต่คิดให้ดีๆนะระหว่างกล้าหาญกับควายอ่ะ <laughs> นะครับ ลองคิดดูดีสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันคุณกล้าหาญและคุณกำลังควาย สิ่งที่ผมนี่ผมขี้ขลาด หรือผมฉลาด ไปคิดใหม่นะครับ นะครับ หลายคนเนี่ยคิดว่าตัวเองกล้าหาญกูมองว่ามึงกำลังควาย <laughs> ใครบอกไอ้นี่ขี้ขลาดเอากูยอมแล้วกูขี้ขลาด นะครับจะใช้ว่าอยู่เป็นก็ได้นะครับ มันมีความจำเป็นที่ผมจะต้องเสี่ยงผมไม่ต้องการเป็นฮีโร่ ตกลงจะว่าผมขี้ขลาดเรื่องนี้ผมยอมรับผมกลัวครับตกลงมาร์กอยู่ฝ่ายไหนมึงก็ไปคิดเอาเองนะ ถ้าพูดขนาดนี้นะครับนะ คุณยังจะมาถามอีกนะมันเป็นคำถามที่โง่ๆอ่ะมาร์คอยู่ฝ่ายไหนต้องการประชาธิปไตยไหมคุณฟังนี่คุณยังคิดไม่ออกผมอยู่ตรงไหน <laughs> ผมลุยได้ทุกเรื่องนะแต่เฮ้ยโอเคนะมีเรื่องบางเรื่องไม่รู้จะเสี่ยงไปเพื่ออะไรนะผมแก่แล้วขออยู่ข้างนอกนะ <laughs> ไม่อยากเข้าไปข้างในหรอกครับนะมันไม่สนุกอ่ะ ขี้ขลาดไม่ต่อยกันเลยว่ากูอยากต่อยกับมึงอ่ะเอาอะไรกูอยากต่อยกับมึงอ่ะ กูจะไปต่อยกับเสี่ยโป้ทำไมอ่ะ ทำไมผมจะต้องไปต่อยคนนั้นต่อยคนนี้กูอยากต่อยกับมึงมากกว่า <laughs> โอเคป่ะ ไม่ต้องให้กูไปต่อยกันถ้ากูจะต่อยกูจะต่อยมึงไงนะคนแรก ปัญญาอ่อนมึงคิดว่ากูเป็นควายเหรอฮะ ที่จะมานั่งเสี้ยมกูไปชนคนโน้นชนคนนี้ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์นะไปวิ่งเล่นที่อื่น คิดอะไรไม่ออกก็พยายามลากกูไปชนคนนู้นลากคนนี้นะกูชนกับข้าราชการเท่านั้น นะ ใครก็แล้วแต่ที่กินเงินเดือนจากภาษี ผมไม่เคยไว้หน้าอยู่แล้วถ้ามึงทำไม่ดีแต่ชาวบ้านผมไม่ได้มีสิทธิ์ ไม่มีกฎหมายข้อไหนเลยให้ผมไปวิจารณ์ชาวบ้านได้ มีไหมกฎหมายข้อไหนมั่งที่ผมสามารถไปพาดพิงชาวบ้านธรรมดาไม่มีกฎหมายข้อไหนอนุญาตให้ผมทำได้ แต่ผมสามารถวิจารณ์ข้าราชการได้นักการเมืองได้บุคคลสาธารณะทำได้ดาราได้แต่ชาวบ้านทั่วไปนะครับเสี่ยโป้ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไปนะครับเขาจะดีจะเลวไม่รู้นะครับแต่ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีก็ไม่ใช่หน้าที่ผม เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ใช่ไหมครับคุณเห็นไหมผมนึกว่าไม่ค่อยยุ่งกับชาวบ้านธรรมดาหรอกเพราะยุ่งไปมีแต่เปลืองตัวนะไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ไม่มีอะไรที่ได้เปรียบนะครับ จะถูกเขาฟ้องกันเปล่าๆด้วยนะครับใช่ไหมมันมีประโยชน์อะไรที่ผมจะไปวิจารณ์เขาเขาจะดีจะเลวก็เรื่องของเขา เขาเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องรับผิดชอบตัวเขาเอง ถ้าเขาทำไม่ดีก็เป็นเรื่องของบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องของผม ไม่ได้ว่ากลัวแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่มีสิทธิ์นั้นเข้าใจซะนะครับนะวันนี้ติดตามผมนะครับ ผมกำลังสอนในสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกันเนี่ยวันนี้มีคนเขามาต่อต้าน เรียกร้องชุมนุมเนี่ย ถ้าเขาทำผิดก็เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็จัดการเขาไปแต่ไม่ใช่มึงใส่เสื้อเหลืองไปไล่ตีเขาไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของมึงจะมาอ้างกูจะปกป้องมึงมีสิทธิ์ที่อะไรปกป้องหน้าที่ของมึงคือเสียภาษีทำตัวเป็นพลเมืองดี ช่วยกันทำงานพัฒนาบ้านเมืองแต่ไม่มีหน้าที่มาปกป้องใครเลอะเทอะเพ้อเจ้อไอ้พวกเดียวกูจะปกป้องพ่อตาย มึงปกป้องพ่อแม่ลูกเมียมึงก่อนไอ้สัตว์แล้วค่อยไปปกป้องคนอื่น ถ้ามึงปกป้องพ่อแม่ลูกเมียมึงมึงมีสิทธิ์นะครับใครมารังแกลูกเมียมึงมีสิทธิ์ที่จะปกป้อง แต่คนที่ไม่ได้ญาติมึงเนี่ยมึงมีสิทธิ์อะไรไปยุ่งอะไรเขา เขาเรียกว่าเสือกนะ ใช่ไหมประกาศปกป้องมึงเสือกอะไรด้วยกูงงมากเลย มึงไม่ใช่เจ้าหน้าที่อันนั้นเขาไม่เรียกบอกว่าเขาเรียกว่าโหน <laughs> ปัญญาอ่อน ประกาศตั้งกองกำลังจะปกป้องถุยไอสัตว์มึงดูแลลูกเมียมึงมีความสุขดีหรือยังนะฮะ ลูกมีเงินไปโรงเรียนวันละกี่บาท เมียมึงมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือเปล่าสิ้นเดือนนี้ใช่ไหมครับ แล้วมึงค่อยจะไปปกป้องคนอื่นครับลูกเมียมึงยังเดือดร้อนพ่อแม่มึงไปโรงพยาบาลต้องไปเข้าคิวยาวแทนที่จะนอนห้องพิเศษไปโรงพยาบาลชั้นหนึ่งนะครับมีรถมารับถึงบ้านมึงต้องให้แม่ไปนั่งเข้าคิวคอยเป็นวันๆมึงอย่าเสือกไปปกป้องใครเลยส้นตีน ใช่ไหม ขนาดครอบครัวมึงพ่อแม่มึงมึงยังไม่มีปัญญาปกป้องและเสือกจะเสลอไปปกป้องคนที่ เขามีคนดูแลอยู่แล้ว นะเสลอ <laughs> เขาเรียกว่าเสลอไอ้เหี้ย ชัดไหม ไม่ต้องขยายเลยใช่ไหม ผมนึกเห็นนะผมเห็นโอ้ยประกาศรวมตัวโอ้โหเห็นหนังหน้ามึงแล้วกูกดเข้าไปดูโปรไฟล์ตัวไอ้ส้นตีนชีวิตมึงยังเอาไม่รอดเลย มึงยังดูแลชีวิตมึงเองให้มีความสุขไม่ได้เลย นะมึงยังดูแลครอบครัวลูกเมียมึงไม่ได้เลยมึงอย่าเสือกเสลอ โธ่ทุเรศ ไม่ได้เจียม body <laughs> ไม่ได้เจียมหนังหน้าเลยไอ้เหี้ย เห็นไหมไอ้พวกที่ออกมาปกป้องยังไงตอนนี้ร้องกันระงมหารถกลับบ้านไม่ได้ เหี้ย ออกมาปกป้อง <laughs> ใส่เสื้อเหลืองมาเลยโอ้โหเก่งกาจเหลือเกินนะโอ้โหกับเด็กไล่ตีเด็กถึงเวลาตอนนี้ขอข้าวกินหน่อยไม่มีตังกลับบ้านหารถกลับบ้านหน่อยถูกทิ้งโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้สัตว์ คนที่เหี้ยอย่างนี้จะไปปกป้องใครได้ตัวมันเองยังหาทางกลับบ้านไม่ได้เลย เห็นไหมครับ พวกเด็กๆเขาออกมาถึงเวลานัดเขามาถึงเวลาเขาบอกเฮ้ยเอ้าประกาศยุติกันยุหายเก้ง นะ แต่สัตว์พวกนี้เอ้าประกาศยุติปุ๊บไหนรถล่ะรถกูรถกูอยู่ไหน <laughs> กลับบ้าน นะเอาน้ำส้มมาแจกไอ้สัตว์แย่งกันเหมือนเปรต เห็นไหม นี่คนอย่างนี้เหรอจะมาปกป้องเหรอ ถุยไอ้เหี้ย <laughs> ไปไกลส้นตีนเลยนะ วันนี้เห็นออกมาโวยวายไม่ได้ค่าตัวอย่างนี้ ถูก คนพามาเทกลับบ้านไม่ถูก ต้องไปนอนแฟลตอาศัยแฟลตตำรวจทหารอยู่ก็กลัวโดนส้นตีน ตอนมีคนให้ท้ายโอ้โหซ่านะเอาหินไล่ขว้างเด็กไอสัตว์พอเขาสลายตัวกันหมดแล้วตอนนี้ไม่กล้าออกข้างนอกแล้วต้องไปหลบอยู่ในแฟลตทหารเพราะกลัวโดนส้นตีนเด็ก เห็นไหม ทุเรศมึงยังปกป้องมึงเองไม่ได้เลยไอ้เหี้ย แล้วเสียกันเสลิงปกป้องคนตรงนี้โอ้ยกูเห็นแล้วสมเพชเวทนาโอเคครับพี่น้องวันนี้ผมเด็กละสมควรกับเวลานะ พักผ่อนกันดีกว่าคืนนี้ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ